แม็กนั่มจัดใหญ่พาแฟนๆคลายร้อนตลอดซัมเมอร์นี้ให้ฟินกว่าเดิมนะคะ จากงานอีเวนต์แห่งปี MAGNUM All Day All Night Paradise Party ภายใต้คอนเซปต์นะคะฟินให้สุดทุกช่วงเวลากับ MAGNUM โดยการเนรมิตบาร์สุดชิคแห่งใหม่นะคะ Tri Sky Beach Club บนห้างหรูใจกลางเมืองอย่าง The M Sphere ให้กลายเป็นซัมเมอร์ปาร์ตี้นะคะภายใต้ธีม Summer Boho โดยมีเหล่าดารานะคะเซเลบริตี้แถวหน้าของเมืองไทย อย่างหนุ่มเจเจกฤษณภูมินะคะสาวต้าเหนิงและก็อีกมากมาย ต่างตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้มีการเปิดตัวรสชาติใหม่ของแม็กนั่มอย่าง MAGNUM Mango Yogurt Parfait และ MAGNUM ช็อกโกแลตลักก่อนจะปิดท้ายงานนะคะด้วยโชว์สุดพิเศษจากเสียงเพลงเพราะๆจากนักร้องสาวเสียงเจ้าเสน่ห์อย่างสาวลุลานะคะที่มาช่วยเสริมบรรยากาศ ให้ทุกคนได้สนุกเพลิดเพลินในทุกช่วงเวลาของซัมเมอร์ปาร์ตี้นี้นะคะ Pleasure is always on ความฟินที่ดื่มด่ำได้ทุกช่วงเวลาอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็ดีใจมากเพราะว่าได้มางานเปิดตัว MAGNUM รสใหม่ครับผม
ค่ะก็คือรส mango yogurt ค่ะ
ครับผม ซึ่งก็ได้เจอกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในวงการมากมาย
หนูตัดขาเลย
ที่
หนูตัดขาได้เลย
แต่จริงๆจริงๆเป็นแฟน MAGNUM ตั้งแต่เด็กแล้วครับผม ก็ชอบชอบทานมาแล้ว แล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้มามาเปิดตัวในรสใหม่
ได้ได้ร่วมงานกับ MAGNUM สักที
ใช่ครับ ยิ่งซัมเมอร์ซัมเมอร์แบบนี้ผมรู้สึกว่าถ้าได้รส mango yogurt ไปนี่ก็จบเลยครับเมื่อกี้ลองทานแล้วอร่อยมากครับ
รสอีกรสหนึ่งรสช็อกโกแลตก็อร่อย
ช็อกโกแลตก็เป็นแบบ
นี่ช็อกโกแลตก็อร่อยครับ
all time favorite อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าซัมเมอร์นี้ต้องโยเกิร์ตค่ะ เพราะว่ามันมีแบบซอสมะม่วงด้วยก็จะให้แบบความสดชื่น
ผมขอช็อกโกแลตแล้วกันครับ เพราะว่าเป็นเอ่อปกติเป็นคนชอบทานช็อกโกแลตอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ของ MAGNUM มันมีความเข้มข้นมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็สำหรับแฟนๆ MAGNUM แล้วก็เป็นแฟนสายของหวานนะคะก็ซัมเมอร์นี้ค่ะ
ครับ
MAGNUM ออกรสใหม่เป็นแบบ mango yogurt parfait นะคะ ก็สดชื่นมากๆเหมาะกับซัมเมอร์นี้
ครับผมก็อยากให้ลองชิมลองทานกันเยอะๆนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
คุณผู้ชมสามารถสัมผัสกับประสบการณ์รสชาติใหม่นะคะที่สามารถฟินได้ทุกวันกับรสชาติใหม่ของ MAGNUM ได้แล้ววันนี้ที่ร้านสะดวกซื้อนะคะและก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศ หรือจะติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage นะคะของทาง MAGNUM Thailand ได้เลยนะคะ